ากกว่านี้แล้วละขอรับ ตอนชินโซคุงไปซื้อของขอรับเน้น
เคนจัง ไปซื้อของให้แม่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ฮะ
ผมไปให้ครับ
เดี๋ยวก่อนชินโซเดี๋ยวก่อน
ผมไปไหนคนเดียวได้แล้วนะ
แหมชินจังแล้วก็
ผมจัดการให้เองครับ เอ๊ะไปที่ไหนเหรอครับ
โธ่เอ้ย นี่จ้ะเขียนเอาไว้ในนี้แล้วนะอะ ไปร้านขายผักแล้วก็ขายปลานะจ๊ะแล้วก็ซื้อของตามที่เขียนเอาไว้ด้วยนะ
ง่ายแค่นี้เองไปจริงๆแล้วนะครับ
เออ <laughs> อ๋อ
แล้วร้านขายผักกับปลาอยู่ที่ไหนล่ะครับ อ๋อท่านพี่
ชินโซยังทำไม่ได้หรอกนะ
ถ้าไม่ให้ผมไป ผมก็จะร้องแล้วนะ
อย่าอย่าร้องให้ตัวนี้ปล่อยไปปล่อยไปเลย
แบบนี้สบายมากครับไปแล้วนะครับ
ชิชิมารุ
เข้าใจแล้วครับเนาะ ไม่ต้องห่วง
ลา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 นี่ ฉันจะไปซื้อของคนเดียวแล้วนะ
ไปสิมาบอกทำไมเล่า
ลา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 
บัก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 เยอะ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 
นี่ ฉันจะไปซื้อของคนเดียวแล้วนะ นี่นี่
เฮ้ยอะไร
ฉันจะได้ไปซื้อของคนเดียวแล้วนะ
เก่งจังเลยนะเจ้าหนูเป็นเด็กดีแล้วกัน
บ๊ายบาย
เออไปเถอะ
ลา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  ไปดูไปดู
แล้วสิอย่างนี้ก็
ไปดูไปดูดีกว่า อ๋อ อ๋อจริงสิต้องไปซื้อของ
ต้องคอยควบคุม
ร้านขายผักก็ไปทางนี้เนาะฮะอ่ะเจอแล้ว ฮะ ฮะอ้าวทางการนี่นะ อ๋อ กลับมาบ้านแล้วเนี่ย
อ้าวเร็วจังเลยนะชินจัง
ผมจะเริ่มไปใหม่นะครับ
หา
คราวนี้ฉันไปเองดีกว่านะ นี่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 อ่ะฮะฮะ
โอ้เนี่ยรถลาอะไรติดขัดขนาดนี้
ทำอะไรอยู่เนี่ยเฮ้ยจะรีบไปดูการ์ตูน
ชินโซทำชาวบ้านเดือดร้อนนี่นะโอ้ตายแล้วฮึบนี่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 
บักบักบักตามตาม
นี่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 
ตาม
นี่นี่ แบบนี้แหละนี่
ชิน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 ฮะลูกศรอะไรเนี่ย
นิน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 ทางนี้นิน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 
โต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 สบเจอเจอเจอ
เอออย่าขยับสินิน ขอโทษนะนิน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 
เดี๋ยวมันจะเกย
นินนิน
อ่าร้านขายผัก
โอ้ยเชิญเลยครับ
ลูกศรว่าหยุดอยู่ที่นี่นี่
มีอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย
โอ
ส้งสัยว่าร้านนี้จะมีรถกระหน่ำ summer sale
เหรอ
โอ้ ยลูกค้ามาเพียบเลยเอามาช่วยกันหน่อยไม่กล้าขายแล้วข้าวแล้วมาช่วยกันหน่อย
ฉันก่อนนะฉันก่อนฉันก่อนเลย
ฉันก่อนฉันโอ้โหนี่
ฉันก่อนฉันไม่ได้เอาเงินมาเลยฉันจะเอาก่อนฉันก่อน
ฉันมาทีหลังให้ฉันก่อนดีกว่า
ฉันไม่มีฉันเอาก่อน
ร้านผักนี่ขายดีจริงๆเลยนะ ต่อไปก็ร้านปลาฮะไม่มีแผนที่หายไปแล้ว
ช่วยไม่ได้ อิเคมารุวิชาแปลงร่างสิ
ถนัดเลยครับอาชีพอาชีพอาชีพนี่ เดี๋ยวจะหล่อให้ดู
จะให้ชินโซซื้อของได้สำเร็จต้องใช้แผนนี้แล้วสินั้นเนี่ย
เอาให้หล่อหน่อยนะ
อืม ฮึบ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  อืม นิ่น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 
ใช่ ใช่ หล่อไหมเนี่ย
ฝากด้วยนะชิชิมารุ
อืมอืม
ไปทำที่ตรงไหนก็ไม่รู้
อืมอืม อืมมาช่วยเองมา
ฮะหยุดนะหยุดก่อนบอกให้หยุดยังไงล่ะหยุดเดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้
ตามมา
ฮะ
หยุดยังไงล่ะ
อืมอืม
ฮะฮะเฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
เฮ้ยยา
อืมไงโอ้ย ไงหลบได้ เต็มเต็มโอ้ยโอ้ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว โอ้ย โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เออ
ฮะ ฮะ อ่า ร้านขายปลานี่นาว้าวชายโย
โอ้ยอ่วมเลย
โอ้ต้องขอโทษด้วยนะชิชิมารุ
ขอบคุณมากนะครับที่เอาเงินมาให้แล้วผักกลับไป
นินนินนิน
ผมไปซื้อของคนเดียวได้แล้วนะครับ
โอ้
ผมไปซื้อของคนเดียวได้แล้วนะครับ
นินนิน
ผมไปซื้อของคนเดียวได้แล้วนะครับ
อ๋อแหม่น่ารักจริงเชียว
เอาใจชินโซนี่เหนื่อยจริงๆนะขอรับ
จริงๆนั่นแหละเหนื่อยมากๆ